เหล่าคนบันเทิงกว่า สามสิบ ชีวิตร่วมพิธีบูชาองค์พระศิวะมหาเทพในงานมหาศิวราตรีณห้างบิ๊กซีราชดำริเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมา โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความศรัทธา โดยมีการบูชาเทพเจ้าสำคัญสำคัญต่างๆ และมอบพระพิฆเนศพระแม่อุมาเทวี ให้ศิลปินเพื่อเป็นสิริมงคล สำหรับผู้สนใจสามารถไปกราบไหว้ขอพรได้ที่ชั้น เจ็ด ห้างบิ๊กซีราชดำริทุกวันครับ
วันนี้นะครับพวกเราทุกคนนะครับมารวมตัวกันที่บิ๊กซีราชดำริแห่งนี้เพื่อร่วมพิธีมหาศิวราตรีนะครับเป็นวันไหว้องค์พระศิวะมหาเทพช่วงนี้ยังเป็นช่วงเทศกาลศิวราตรีอยู่นะครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างหลังจากร่วมพิธีวันนี้
เป็นพิธีที่ขลังมากจริง ๆ ค่ะอยู่ในสถานการณ์
ครับ
อยู่ในพิธีแล้วรู้สึกขนลุกตลอดเวลา
ครับ ครับผม
ใช่
ตั้งแต่เดินเข้าไปเนาะเห็นองค์พระศิวะข้างบนเป็นยังไงบ้าง
เป็นเป็นพิธีที่ละเอียดอ่อนมากๆ
ครับผมขอพรอะไรกันบ้างสองท่าน
หนูขอเรื่องงาน
ขอเรื่องงาน
ขอเรื่องสุขภาพ
โอเคทุกท่านครับองค์พระศิวะมหาเทพนะครับท่านเป็นเทพแห่งการขจัดปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายนะครับเราไหว้พระองค์ท่านเนี่ยจะมีประโยชน์อย่างมากมายแก่พวกเราทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขจัดอุปสรรคนะครับการประทานพรในเรื่องของความมั่งมีสีสุขนะครับตลอดจนความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของพวกเราครับผมสามารถมากราบไหว้ขอพรได้ที่ชั้นเจ็ดนะครับบิ๊กซีราชดำริแห่งนี้นะครับผม
แล้วอย่างพิธีแบบเนี้ยล่ะคะ เขาทำกันแบบปีละกี่ครั้ง
ครับ
อะไรอย่าง
ปีหนึ่งจะมีพิธีแบบนี้หนึ่งครั้งนะครับและจริงๆมีพิธีอื่นๆอีกยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าผมจัดพิธีอะไรก็ตามเดี๋ยวขอเรียนเชิญ
ใช่ ถ้ามีโอกาสนะคะใช่ค่ะ
นะครับมาร่วมกัน นะครับผมคือศิวราตรีเนี่ยนะครับคือองค์พระศิวะท่านประทานพรให้เรามาตลอดปีละคนที่มีความศรัทธาในพระพิฆเนศพระแม่อุมาพระศิวะก็คือครอบครัวของมหาเทพท่านประทานพรให้เรามาตลอดอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันจนถึงวันเทศกาลเรามีการขอบคุณพระองค์ท่านพิธีเมื่อกี้คล้ายๆกับการขอบคุณพระองค์ท่านที่ดูแลปกปักรักษาพวกเราและการไหว้องค์พระศิวะเนี่ยนับจากวันนี้ไปเราก็ไหว้ท่านได้ทุกๆวันนะครับมีการไหว้องค์เทพที่บ้านอยู่ด้วยหรือเปล่า
ค่ะ มี
นะครับเรามีการถวายของอะไรด้วยใช่ไหมมีไหมมีไหม
ถวายน้ำ
ถวายน้ำถวายนมนมจืดนมเปรี้ยวนมหวานน้ำผึ้งขนมหวานต่างๆเราถวายพระองค์ท่านแล้วเราก็ขอพรสวดมนต์ขอพรให้ท่านประทานพรในสิ่งที่เราต้องการแล้วเราจะสำเร็จผลในเร็ววันเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นะครับเทวาลัยสยามคเนศตั้งอยู่ที่โครงการม้าไม้การ์เด้นอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีสามารถหาใน
ค่ะ นนทบุรี
Google ว่าเทวาลัยสยามคเนศก็จะขึ้นมาเลยนะครับข้างในในพื้นที่เย็นสบายมีองค์เทพกว่าหนึ่งร้อยองค์องค์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยโอกาสหน้าเดี๋ยวขอเรียนเชิญทั้งสองท่านไปร่วมพิธีกันนะครับผมสามารถไปร่วมพิธีได้ทุกวันนะครับผมจะมีการสวดมนต์ขอพรองค์เทพอยู่เป็นประจำและไม่มีค่าใช้จ่ายในการร่วมพิธีด้วยครับ
ยินดีค่ะ มีวันที่เฉพาะเจาะจงไหมคะว่า แบบวันนี้ควรจะไปเป็นอย่างยิ่งเลย
เอ่อจริงๆแล้วผมจะมีการประกาศวันสำคัญขององค์เทพในเพจสยามคเนศติดตามที่เพจสยามคเนศก็ได้
ค่ะ อ๋อก็คือไปติดตามเพจ
ใช่ใช่ครับพิธีกรรมบูชาองค์พระศิวะกับพระพิฆเนศเดี๋ยวจะมีอีกประมาณ
อ๋อ
สามสี่ เดือนข้างหน้า เดี๋ยวเราประกาศกันนะครับ ก็ติดตามในทุกๆช่องทางของเทวาลัยสยามคเนศได้ครับผม ไม่ว่าท่านทั้งหลายจะขอพรแล้วได้หรือไม่ได้ในวันนี้เนาะ เราอย่าเพิ่งท้อนะครับ การขอพรองค์เทพเนี่ย เมื่อเราขอพรเราจะต้องมีการปฏิบัตินะ อย่างเช่นก็ตั้งใจทำมาหากินศึกษาหาความรู้
ใช่
เพื่อให้เราอะได้มีเขาเรียกว่าได้มีความก้าวหน้านะครับผม อย่าลืมนะครับ พระพิฆเนศพระศิวะพระแม่อุมาสามองค์เนี้ยพ่อแม่ลูก
ใช่
ท่านเป็นเทพที่มีคนเขานับถือกันมากที่สุดทั่วโลก และการที่ท่านทั้งสามมีองค์มีคนนับถือท่านมากที่สุด นั่นมันต้องแปลว่าอะไรบางอย่างแหละ นั่นหมายถึงท่านเป็นผู้ที่ประทานพรให้กับผู้คนมาแล้วอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อในการบูชาพระองค์ท่านตั้งใจบูชา
ยังไม่ถึงเวลาเนาะใช่
ยังไม่ถึงเวลาเมื่อเวลาเหมาะสมเราก็จะได้รับเองนะครับ